อะเดี๋ยวขออนุญาตทีนะ
จ้ะ
จะเอามือหรือเท้า เลือกหนึ่งชนิด
เท้า
พี่เป็นอะไรมาหันหลังก่อน สัมภาษณ์พี่นิดนึง เป็นอะไรมาครับ
มันหัว
มึนมันมันนานหรือยัง
มันมานานแล้ว
มันปวดเหรอ
มันมันมันไม่ได้ปวดแต่มันมันพอกินยา มันก็ยังชั่วเดี๋ยวมันก็ไม่หายนะ
แล้วเป็นเป็นตรงไหนอีกพี่
เดี๋ยวก็มัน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 ลงขานี่
ลงขาแล้วขาเดินได้ไหมยังไง
จ้ะ เดินได้แต่มัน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 เก็บ
หึ
มันมันเดินไม่คล่องเท่าไหร่
เคล็ด
มันเก็ตไหนว่าเขา
เคล็ด
อย่างนี้แต่
เออเออเออ
รู้จักไหมอาจารย์เข็ด เคล็ดเคล็ด
เออเอ้าเอาเท้าใช่ไหม
จ้ะ
โอเค นอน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 ขออนุญาตขออนุญาตพี่นะ
จ้ะ
เออเป็นอะไร อะไรสิงอยู่เนี่ยในตัวเนี่ยลุกขึ้นก่อนดิ
ขอขอพรกันนะ
นี่ผมสื่อได้ครับท่านบอกว่ากูคือโนรา มันไม่ล้ำให้กูกูก็ล่อมันซะเลย รู้จักโนราไหม
ไม่ไม่ไม่เคยมีเชื้อโรลา
เออไม่ใช่ไม่ต้องมีเชื้อหรอก เกี่ยวข้องกับโนรา แล้วนี้เขาจะต้องทำยังไงอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะมีครูบาอาจารย์เป็นโนราก็ได้นะ นะ เกี่ยวกับโนรา ผมสื่อได้แค่นี้
คนพัทลุง
อะมามาล้างมาใหม่เออ เราก็ต้องฝึกลำให้พี่
เดี๋ยว
เออเขาจะเอาอะไรนะ ลุก จ้างคนมาลำหนึ่งจบ หาย แล้วจะหายเอง
อืม
เอาพนมมือ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะหาคน จะหาคน
จะหาคน
มาลำโนรา
ลำโนรา
หรือข้าพเจ้าลำเองก็ได้
เราลำเองก็ได้
เออ แล้วก็ลำในบ้านก็ได้
ลำในบ้านก็ได้
เออแล้วก็เหมือนลำไงเดีย
ใส่ชุดไง
ไม่ต้องถ้าไม่ต้องไป
เหมือน ลำในบ้านก็คือ
ชุดโนราไงต้องใส่
ถวายถวาย ถวายท่านโนราน่ะเข้าใจไหมเหมือนลำลำวงอะลำเป็นเปล่า
ครูโนรา
ลำอยู่ในบ้านคนเดียวอะลำวงอะลำวงเป็นเปล่า
ก็พอได้ ก็พอได้ลำวง
ก็ได้ไง
เออลำวงสักเอาเก้ารอบก็แล้วกัน
เอาเรา
ในบ้านนะ เดินวนๆเก้ารอบอะ
ค่ะ
ทำคนเดียวก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ถวายท่านโนรานะ
ค่ะ
สงสัยท่านคงคงเป็นแม่คงเราเคยเป็นลูกหลานท่านน่ะ ใช่ไหมเออท่านคงมาช่วยอะไรเราสักอย่างน่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวนะมันเกี่ยวพันอะไรอะระบบท้องเราไม่ดีเลย เข้าใจไหม
ค่ะ
เป็นที่ท้องบ้างหรือเปล่า
เป็นค่ะ
นั่นแหละท่านครูโนราท่านคงเสกไปที่ท้องเราแล้ว ทีนี้ก็ต้องไหว้ท่านด้วย เข้าใจทำไมไหม
ค่ะ
เออ เอ้า นี่ท่านมาอยู่ในตัวผมเนี่ยช่วยเป่าให้แล้วนะ ลองเดินดูซิโล่งหรือยัง เป็นไง หายไหม
สบาย สบาย
เออ เอาศูนย์ถึงร้อยร่างกายเราดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสัมภาษณ์หน่อย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ ไปทำเองนะ ไปลำเองนะ
ค่ะ
ท่านไม่เอาอะไรเลยที่ไปลำก็ได้นะ
สบายแล้วง่ายสุด.